ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกดสเปรย์ฉีดล้างมือ
กด subscribe
อุ๊ยและอย่าลืมกดแมสที่หน้าด้วย
กดกระดิ่งด้วยนะคะ ต้องมาแก้ให้เนี่ย
โอ้ยก็อยากให้ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์ค่ะวันนี้อยู่กับเป็กกี้แล้วก็ชมพู่นะคะฟูฟ่องมาเลยเพราะว่าวันนี้เริ่มต้นรายการด้วยข่าวดี
ค่ะ ชุดน่ารักชุดแบบชุดคุณแม่นะคะข่าวดีอย่างที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ข่าวดีของเป๊กนะเป๊กอาจจะดูชุดเหมือนชมพู่แต่ว่ายังไม่ท้องนะคะ
อืม ยังนะ
คนที่ท้องเนี่ยอยู่กับเรานะคะก็คือคุณพี่ชายที่เรารักนั่นคือคุณพี่อั๋นนะ
ใช
คุณพี่อั๋น่เนี่ยเขาโพสต์รูปสามคนพ่อแม่ลูกนะคะพร้อมโชว์รูปอัลตราซาวด์ลูกคนที่สองพร้อมแคปชั่นที่ว่าคุณแม่จ๋าเขมวท้องต่อไปไม่ไหวแล้วบอกเลยแล้วกันน้องพอลกำลังจะเป็นพี่พอลแล้วนะในรูปนี้มีหัวใจเต้นด้วยกันทั้งหมดอยู่สี่ดวงความสุขของ
อืม
daddy เบ่งบานมากว่าหกเดือนแล้วและพี่อั๋นยังทิ้งท้ายด้วยว่าสรุปแม่จ๋าไม่ได้อ้วนนะแม่จ๋าท้องครับ daddy เหนื่อยแทบตายได้สักทีนี
ชอบคำนี้แหละ daddy เหนื่อยแทบตายมาสัมภาษณ์ดีกว่าว่าเหนื่อยขนาดไหนคะพี่อั๋นสวัสดีค่ะ
่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชอบคำทิ้งท้ายนะเหนื่อยแทบตายเหนื่อยขนาดไหนกับคนนี้พี่
สวัสดีครับ ก่อนก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนว่าขับรถอยู่ แต่ว่าไม่ต้องดราม่ากันนะจ๊ะ
ค่ะ
เพราะว่าใช้ small talk และปลอดภัยมาก
แล้วใครเป็นคนถือกล้อง
ค่ะ
เมียที่ท้องอยู่เป็นคนถือ
เออเลิศ
รักตรงนี้ค่ะ
พี่ไหนเคลียร์สิ
ครับ
เหนื่อยมากไหมคนเนี้ย
ก็เหนื่อยเท่าๆกับผัวของเธอทั้งสองคนนั่นแหละ
ว้าย ดูสิ
โอ้ยแต่ว่าสามีเป๊กไม่มีน้ำยาเท่าพี่อั๋นนะคะพยายามกันอยู่แต่ว่าก็ไม่มีน้ำยานะคะพี่อั๋นพี่อั๋นไหนคนมีน้ำยาไหนเล่าให้ฟังซิว่าดีใจขนาดไหนค่ะคุณพี่
ก็ดีดีใจเพราะมันก็เกิดจากความตั้งใจอยู่แล้วเรา plan กันอยู่แล้วว่าแบบอยากจะมีอีกคนนึงก็ก็ก็คิดว่ามันเป็นความลงตัวก็คือเป็นก็คือตั้งใจว่าถ้าถ้าเลือกได้แล้วเป็นไปตามที่เราเลือกเราก็จะมีแค่นี้แหละก็คือมีสักสองคนก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่เจอชมพู่ก็เคยคุยกับชมพู่ว่าแบบพี่อ่านว่าพี่อาจจะ try ปีนี้ปีสุดท้ายแล้วนะ ถ้าเลยปีนี้แล้วยังไม่มีก็ไม่ทำละเพราะคือแบบคิดว่ามันอาจจะ late ไปแล้วแล้วก็น้องพอสามขวบนิด
ค่ะ
ค่ะ
ๆก็มันก็ perfect time เพราะว่าสำหรับตัวบ้านพี่อั๋นนะพี่น้องห่างกันสามสามปีหมดเลย
อื
อ๋อกำลังด
มันก็
ม
ี
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเออสามปีเขาเริ่มรู้เรื่องเขาเริ่มเข้าใจมันมันพอดีแต่ว่าที่บอกว่าทำไมถึง try ปีนี้ปีสุดท้ายเพราะว่าแก่ไงอายุเยอะกันแล้วทั้งคู่แล้วก็ถ้ามากไปกว่านี้เราคิดว่าเราจะวิ่งตามลูกไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้พี่ก็เริ่มเล่นกับพอแล้วพี่เริ่มหอบเร็วแล้วตอนนี้
โอ
เริ่มมีอาการห
ค่ะ
้
อบเร็วเล่นเล่นลิ้นห้อยเล่นเล่นลิ้นจุกปากเอ๊ะฉันเป็นอะไรอ๋อฉันแก่
โ
เฮ้ย
ตัว
ถ
นี่ถ้าไม่บอกว่าแก่ก็ไม่มีใครรู้เพราะว่าผิวหน้าดีมากคุณพี่อั๋นแต่
ไปก็เลย
ใช
ว่าทีเนี้ย try แล้วมันวินเนี่ยคือใช้วิธีธรรมชาติถูกไหมคุณพี่อั๋นนับวันไข่ตกแล้วหยุดงานเพื่อปั๊มลูกเหมือนท้องแรกไหมคะ
่
อ่าอันนี้ธรรมชาติครับก็คือธรรมชาติการดูแลของหมอนะฮะคือเราหาหมอทุกเดือนเลยแต่ว่าหมอไม่ทำอะไรให้ก็คือคุณหมอบอกว่าด้วยด้วยวัยของทั้งสองคน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคือคือจริงๆเราก็ไม่ได้ว่าแก่นะแต่หมายความว่าด้วยด้วยด้วยอายุอ่ะมันมันก็แตะเลขสี่แล้วอ่ะไข่ที่เคยมีแล้วก็เก็บเก็บแช่แข็งไว้ใช้ไปหมดแล้วตอนน้องพอนะฮะเราเลือกไข่
ค่ะ
อืม
ไปที่ดีที่สุดนะครับพอมาตอนนี้เราบอกว่าเก็บอีกทีซิอะไรเงี้ยคุณภาพมันก็ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
คุณหมอบอกว่า ในทฤษฎีของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่คุณหมอคนที่ พี่อั๋นหาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อในเรื่องของกฎการคัดสรรของธรรมชาติถ้า
ค่ะ
อืม
ถ้าภาษาแบบพี่อั๋นนะก็คือคนที่มันไม่ท้องอ่ะมันมีเหตุผลที่มันจะไม่ท้องเช่น
ค่ะ
เด็กเมื่อเกิดมาในภาวะบางอย่าง สุขภาพอาจจะไม่แข็งแรงพอหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันที่ธรรมชาติคงจะคัดสรรให้เขาไม่ท้องเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าพี่อั๋นกับพี่จ๋าพยายามตามธรรมชาติแล้วทำยังไงก็ไม่ท้องสักทีมันมันคงจะมีเหตุผลบางอย่างมั้งแต่สิ่งที่หมอจะทำให้ตอนนี้หมอจะไม่แบบทำอิกซี่ทำอะไรเหมือนกับที่เขาทำให้ในครั้งแรกละ
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะแค่ดูว่าเมื่อไหร่ที่ไข่ตก ฉีดยาบำรุงอัลตราซาวด์ให้ชัวร์ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทองเตะลูกโทษเลยจะเตะลูกโทษอย่างเงี้ยอ่ะก็ปิดืบ้านแล้วก็เตะปิดบ้านเตะลูกโทษกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ ม ก็สำเร็จจนได
ก็พยายามไป้เรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ พี่อั๋นขา พี่จ๋ามีแพ้ท้องบ้างไหมคะท้องนี้
จ๋าเขาถามว่าจ๋าแพ้ท้องไหมจ๋าจงอภิปราย
แพ้ท้อง
แพ้นะแพ้
สามเดือนแรก
แต่แค่สามเดือนแรกอาการคือ
มันเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็น
ได้ยินไหม
ภูมิแพ้อะ
ได้ยินอยู่ค่ะ
เรือนหรือ
เออเขาเหมือนเป็นภูมิแพ้เขาจะแบบ คือคือคือเราก็ try เรา try อยู่หลายทีนะแล้วมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็แบบยังไม่ได้อะยังไม่ได้ไปตรวจทุกเดือนยังไม่ได้ยังไม่ได้
ค่ะ
อ่ามันถึงกำหนดอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วเราจะต้องไปตรวจ
ค่ะ
เนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไม่ได้ซึ่งซึ่งไม่ได้กดดันนะไม่มีอาการแบบ <gasps> ลูกทำไมไม่ได้สักทีไม่มีไม่มีดราม่าใดๆในบ้านพี่เลย happy ตลอดเวลาแต่
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ดีวันนั้นเขาพูดขึ้นมาว่า ภูวนาถเขาเรียกพี่เขาเรียกภูวนาถภูวนาถ ฉันว่าฉันท้องแล้วล่ะก็ถามว่าทำไมอ่ะ บอกว่า
<laughs> ชอบ
ทำไมอ่ะอยู่ดีทำไมอ่ะเขาบอกว่าอ๋อเพราะวันนี้ฉันขึ้นรถแล้วฉันได้กลิ่นตัวคนรถ
อา
อ๋อใช่ฮอร์โมนแม่มันจะมีมาอย่างนี้
อ่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าจมูกฉันเปลี่ยนซึ่งเอาจริงๆนะคนรถพี่ไม่เหม็น
อา ค่ะ
คนรถพี่เป็นคนปกติที่สะอาดปกติแต่แต่ตอนท้องแรกตอนที่เขาท้องน้องพออยู่ดีๆเขาก็เหม็นคนขับ
ค่ะ
ฉันต้องไปซื้อ deodorant ให้คนขับแล้วจ๋าเขาไม่เหม็นนะเขาไม่เหม็นนะแล้วคนขับรถพี่อ่ะมันก็แบบเป็นเป็นยังเป็นแบบเป็นผู้ชายวัยรุ่นที่ยังแบบยังหล่อยังยังแบบยังยังอยู่ในวัย
อ๋อ
มันก็เสีย self มากว่าตัวมันเหม็นตัวมันเหม็นนะไม่จริงๆแล้วคือเมียฉันแบบว่าจมูกผิดปกติเท่านั้นเอง
ค่ะ
มีอาการ
ขับคนละ
ฉันเป็น running nose
เออมันมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วก็อีกอันนึงก็คือเขาก็แบบเหมือนเป็นภูมิแพ้อะเหมือนแบบ เหมือนเป็นเป็นหวัดไม่จบไม่สิ้น
คุณพี่
ค่ะ
เขาก็บอกเออเนี่ยอาการแพ้
อั๋น คุณพี่อั๋นแล้วนี่หกเดือนแล้วทำไมเพิ่งมาบอกอะคะเก็บอ่าเนี่ยเก็บเงียบตั้ง
เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว
เนี่ย
นาน
เลียนแบบน้องก็เปล่าน้องก็บอกตอนเจ็ดเดือน
ไม่บอกใครเลยอะทุกคนไม่รู้เลยรู้อีกทีก็คือตอนที่พี่แบบหกเจ็ดเดือนกันแล้วค่ะทำไมถึงปิดเงียบเลยอะคะ
สามเดือนแรกเราไม่บอกอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามัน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 อยู่ในภาวะเสี่ยงใช่ไหมสามเดือนแรกก็คิดว่าไม่บอกดีกว่าแต่ว่าจริงๆไม่เชิงว่าปิดนะแต่ว่าพี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดจะต้องประกาศอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้แบบ
โอ้ยต้องประกาศสิพี่ภูมิใจนะทำมากับมือนะคะ
เฮ้ย ไม่ได้ทำด้วยมือ
<laughs> เปรียบเปรยค่ะคุณพี่
เปรียบเปยเปรียบเปย
ไม่ได้ทำมากับมือไม่ได้ทำมากับมือ
เอ อ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าคือจริงๆจริงๆนั่นคือนั่นคือเหตุผลจริงๆคือเราก็บอกอ่ะรอสามเดือนแล้วค่อยพูดแล้วกันแต่พอสามเดือนปุ๊บมันก็ก็สามเดือนแล้วแล้วไงอ่ะเมื่อวานยังไม่สามเดือนวันนี้สามเดือนวันนี้กับเมื่อวานเหมือนกันเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นแบบเราไม่ได้เป็นใครที่จะต้องแบบ ประกาศออกหรือเปล่าวะก็เลยปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติก็ใช้ชีวิตตามปกติคือถ้าถามก็บอกถ้าเจอก็ไม่เคยปิดนะสมมติเดินมาเจอกันอย่างเงี้ยแล้วบอกอุ้ยพี่จ๋าเธอบอกเอาใช่ท้องท้องพี่พี่ไม่เคยปิดเลยแต่พี่บอกอ๋อแต่ยังไม่ได้บอกใครอย่างเป็นทางการพี่ก็พูดแค่นี้เอง
ค่ะ ใช่ เพราะน้อง
ก็คือ
น้องรู้ก่อนพี่อุดพี่อ่านเล่าให้ฟัง
ใช่แค่นั้น เออเห็นไหมพี่ก็ไม่ได้ปิด
ใช่ แล้ว แล้วเพศล่ะพี่เพศพี่ปิดไหม
ใช่ จริงๆก็ไม่ได้ปิดเพราะไม่ได้อยากทำเป็นเรื่องใหญ่แต่เผอิญว่าก็แค่บอกว่าเออเนี่ยพี่อั๋นมีอั๋นจ๋า The Reality นะเดี๋ยวพี่อาจจะไปบอกเพศในรายการอั๋นจ๋า
ค่ะ
The Reality จะได้มียอดวิวหน่อยแค่นั้นเอง
ค่ะ <laughs> ชอบ
เออก็ตามไปดูกันหน่อยนะเธอเพราะว่าตอนนี้เรา
ชอบตรงนี้
ค่ะ
ก็ต้องทำอาหารกินกันบ้างก็
ค่ะ
นิดหน่อยจริงๆจริงๆไม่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 ได้เกี่ยวกับเงินกับทองหรอกพี่ก็แค่แบบเออทำให้รายการมันมี movement แล้วก็แบบอ่ะสนุกตอนแรกจะเปิดในรายการเลยแต่แบบอืมอ่ะโอเคเอาหน่อยละกันก็เลยแบบบอกก่อนนิดนึงแล้วก็ถือโอกาสว่างั้นบอกใน
เพศยัง
Instagram แต่ว่าบอกว่าให้ตามไปดูในอั๋นจ๋า
ค่ะ
Reality ด้วยอะไร
อ่ะใครอยากรู้ก็ตามไปดูนะคะว่าน้องเป็นน้องเพศหญิงหรือเพศชายแต่ทีเนี้ยเพศยังไม่บอกแต่ชื่อบอกได้ไหมคะตั้งชื่อไว้หรือยังคุณพี่อั๋น
อ่าชื่อเหรอชื่อจริงๆคนที่ตั้งจริงๆเป็นคุณยายพี่จ๋าพี่กับพี่กับพี่จ๋าก็บอกว่าอืมเราจะตั้งชื่ออะไรดีนะ แต่อย่างน้อยเรานึกในใจว่าก็พอแล้วมันก็น่าจะเป็นตัว P หรือแบบเสียงคล้ายๆกันเงี้ยแล้วก็บอกอะไรดีวะก็ลังเลอยู่แต่จริงๆพี่จ๋าเป็นคริสเตียนไงพอมันก็มาจากคำว่าเริ่มต้นเลยมาจากคำว่าพอคือพอเพียงจริงๆนะคือเรารู้สึกว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
พอแล้วก็ สุดท้ายตอนที่เราไปตกตะกอนกันเนี่ยเราเรานั่งกินกาแฟอยู่ที่ร้านพอนี่คือเรื่องจริงนะ
ค่ะ
แล้วแล้วพี่ก็เห็นชื่อพอมันเป็นมันเป็นชื่อร้านตัวใหญ่ๆอยู่บนหัวพี่จ๋าพี่ก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วพี่ก็ตอนนี้เลยไหมชื่ออยู่บนหัวจ๋าก็บอกเออแล้วอยู่ดีเราก็บอกเออมันเป็นชื่อที่ก็ง่ายนะทำไมนึกกันไม่ออกมันก็ออกมาอย่างเงี้ยพอมาครั้งนี้เราก็ชื่ออะไรดีวะชื่ออะไรดีวะแล้วแม่พี่จ๋าอยู่ดีเขาก็เดินมาเขาเขาพูดว่า ชื่อ Peace Peace ที่แปลว่าสันติสุข
โอ
ในเชิ้งคริสตศาสตร์ในเชิงคริสตศาสนามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วมันคือ
ย น่ารัก
แหม
Peace เข้าใจป่ะ
จัง
กำลังคิดอยู่ว่าถ้า
แล้วพี่ก็รู้สึกว่า
ถ้าชื่อชัดเจนเนี่ยจะเดาเพศง่ายพีทที่เป็นกลางมากเลยชายก็ได้หญิงก็ได้
อันนี้ไม่ เนาะ
Peace ใช่ Peace เป็นชื่อกลางอ่ะพี่จะบอกแค่ว่า นี่คือที่มาของชื่อแต่มันคือชื่อหรือเปล่าพี่ยังไม่บอกแล้วกัน
ค่ะ
เอ
พี่คะไหนๆพี่ก็ขับรถแล้วพี่ขับรถมาคุยแซบเลยไหมคะ
้ย
มาไหมคะเนี่ยพี่วนอยู่แถวไหนไม่รู้มาเลยตอนนี้ไหมคะมาบอกเพศในรายการของเราไหม
<laughs> พี่พี่อ่านอย่างนี้
ไม่
อย่างนี้คุยแซ่บจองคิวได้ไหมถ้าเกิดว่าพร้อมวันไหนเนี่ยมาคุยกันในรายการนะทั้งครอบครัวนะ
จ๋า อืมพี่พี่อ่านน่าน่าจะพอไปได้แต่พี่จ๋าคงยังไม่ไปอ่ะพี่พี่ขอเดานะเพราะว่า
ค่ะ
พี่จ๋าตอนนี้พี่จ๋าเขาก็แบบระวังเต็มที่เข้าใจป่ะเขาลดความเสี่ยงทุกอย่าง
ถ้าพี่พูดอย่างนี้พี่ไม่ได้เดาแล้วค่ะพี่ปฏิเสธอย่างเป็นทางการแล้วค่ะพี่
<laughs>
ค่ะ
ก็พี่พี่ก็ปฏิเสธอย่างมีมารยาทนะถ้าให้พี่แวบๆไปอย่างเงี้ยพี่ก็แบบแวบๆไปได้เราก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่บ้าง
ค่ะ คุณพี่อ่านได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพี่จ๋าพี่ว่าอาจอาจจะรอนิดนึงด้วยความเต็มใจอยู่แล้วสนิทกับคุยแซ่บจะตายสนิททุกคนแต่ว่า
เลิกเขา ค่ะ กำ กำหนดคลอดเมื่อไหร่คะ
แต่ว่าแบบ ตุลาครับตุลา
ตุลา
ได้วันยังพี่วันที่ยังไม่รู้เนาะ
กำลังกำลังปรึกษาทางทางสารพัดศาสตร์อยู่ซึ่งไม่ใช่ทางศาสตร์ไม่ใช่ศาสตร์พี่อั๋นพี่จ๋านะพี่อั๋นพี่จ๋าไม่มูแต่ว่าก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอยาก
โอเค
happy พี่ก็อาไปเลือกวันมาว่าจะเฉาะกันเมื่อไหร่
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะไว้ใช้คำว่าเฉาะกันเมื่อไหร่ <laughs> ผ่าคลอดนะนะ พี่อั๋นขอบคุณมากที่สละเวลามาคุยกับคุยแซ่บโชว์นะคะ
ขอบคุณนะครับ
กราบขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ะ
แหมเสียดายนะเราก็เร่งคำถามนะเพราะว่าเวลาเรามีน้อยนะอยากจะได้ทุก่คำถามเลยนะคะ
ใช เพราะว่า
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วอย่าลืมกด
Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยยังไงเจอกันครับ
กดกระดิ่งตรงไหนอะ
กดตรงไหนก็ได้กดตรงนู้นสิ
กดตรงไหนอ๋อ อ๋อเหรอเหรอ